สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบเกมขับรถธรรมดาธรรมดานะครับ ผ่านรอยดี8x8นะครับแนะนำ interface ควบคุมกันก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือที่นิ้วชี้นั้นอยู่นั้นชี้เขาเรียกว่าปุ่ม reset นะครับ เวลาแพ้เราก็กดปุ่มนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ปุ่มถัดมาครับ ตรงนั้นนะครับ ปุ่มเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาอีกปุ่มหนึ่งก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ง่ายๆ มีแค่ 3 ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดลองเล่นกันดูนะครับ
เดี๋ยวบอกเป็น FPGA
reset reset สิ
อ่า
เริ่มแล้วนะครับ จุดเดียวนั่นคือรถนะฮะรถเรา กำลังเคลื่อนที่ไปในทางที่ค่อนข้างใหญ่กว้าง นี่เกิดการชนเกิดขึ้นครับ
โอ้ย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 ชนชน
คนเล่นค่อนข้างโง่นะฮะ เกิดชนกันง่ายๆครับ เวลาชนเราก็จะมีเสียง อันนี้ reset ใหม่อีกแล้วนะครับ คนเล่นเราไม่ค่อยเก่งนะครับ มือใหม่ครับ มือใหม่
ไม่หัดขับก็อย่างนี้แหละ
ทำครับ ทำอันนี้ โอ้โหครับ เก่งเก่งเลยทีเดียว ชนอีกแล้วครับนะครับว่าโง่หรือดาวชนที่เดิมอีกแล้วครับ
เอ้ย
ดูกันอีกรอบให้ชัดเจนนะครับ
ไม่ไม่ไม่
เขาขอแก้ตัวครับ นะฮะ
เอ้ย
ไฟที่ไม่ติดก็คือจะเป็นทางนะครับ เราต้องไปตามทางเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ พอแล้วครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
สักเท่านี้ละกัน